ในเมื่อฝักไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วมันโดนฝนหนัก เมล็ดก็จะฝ่อๆเป็นลา ไม่สวย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยจะพาเราทุกคนมาดูข้าวโพด NK6253 ที่มีอายุ100 กว่าวันนะครับ แต่ช่วงอายุประมาณตั้งแต่หยอด จนถึงอายุประมาณ 50 กว่าวันก็เจอสภาพอากาศที่แล้งนะครับ และหลังจากนั้นมาก็โดนฝนมาตลอด โดนฝนหนักๆมาเรื่อยเลยนะครับ จนอายุได้100 กว่าวัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเมล็ดเขาจะสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แปลงอยู่ด้านหลังของลุงหนุ่ยนี่เอง แปลงนี้ก็เป็นข้าวโพดพันธุ์ NK6253 ที่มีอายุ100 กว่าวันนะครับ ช่วง 50 กว่าวันแรกเจอกับสภาพอากาศที่แล้ง หนอนกวน แต่ตอนนี้ก็มีอายุ100 กว่าวัน หลังจาก 50 กว่าวันมาแล้วนะครับ ก็เจอกับสภาพอากาศที่ฝนตกตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเมล็ดเขาจะติดดีลึกหรือเปล่านะครับ แต่ช่วงที่ลุงหนุ่ยเคยพามาดูแล้วครั้งหนึ่งครับ ก็คือช่วงอายุประมาณ 50 กว่าวัน เข้ามาดูแล้วเมล็ดติดไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่าการผสมระหว่างเกสรกับไหมไม่ 100% นะครับ เพราะว่าอากาศแล้ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเมล็ดเขาสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ก็คือเมล็ดลึกหรือเปล่านะครับ แต่ความสูงของต้นก็ไม่สูงนะครับ เตี้ยมากๆนะครับ ก็ข้าวโพดนะครับ ก็หยุดการเจริญเติบโตก็คือหยุดความสูงก็ช่วงที่มีดอกมีเกสรแล้วนะครับ นี่ขนาดฝักก็จากเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ขนาดฝักก็ไม่ได้แตกต่างไปมากมากเท่าไหร่นะครับ ฝักก็ไม่โตนะ ฝักก็อยู่ประมาณนี้เองนะครับ นี่ขนาดระยะห่างๆนิดนึง ขนาดฝักก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้าวโพดที่โดนแล้งนะครับ โดนแล้งช่วงต้นนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาอย่างนี้ด้วยนะครับ เมื่อฝักไม่สมบูรณ์เม็ดไม่สมบูรณ์นะครับ ก็มีงอกมีลานะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เดี๋ยวเรามาแกะเม็ดดูนะครับ เอาฝักนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่าเมล็ดเขาจะลึกหรือเปล่านะครับ เพราะช่วงนั้นที่ลุงหนุ่ยพามาเนี่ย ฟันเขาเรียกว่าข้าวโพดฟันหลอนะครับ ก็คือติดเมล็ดไม่สมบูรณ์ เมล็ดห่างนะครับ แต่นี่ดู อันนี้เมล็ดอาจจะติดดีนะครับ ฝักนี้เมล็ดติดดีนะครับ การผสมดี ตอนนี้ก็100 กว่าวัน100 ตก 110 วันได้แล้วนะครับ สีก็สวยนะครับแต่ฝักไม่ใหญ่ไม่ยาวนะครับ เดี๋ยวหักดูนะครับ ว่าเมล็ดลึกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลุงหนุ่ย หักกลางนะครับ ความสูงก็อยู่แค่ประมาณสัก150ได้นะครับ เพราะว่าเจอกับสภาพอากาศที่แล้งมันก็ ความสูงก็จะไม่สูงไปไหนนะครับ นี่นะครับ นี่หักมาแล้วนะครับ ก็เมล็ดลึกนะครับ เมล็ดลึกนะครับ เมล็ดลึกดีเลยนะครับ จากด้านข้างนะครับเมล็ดค่อนข้างจะลึกนะครับ ก็คือว่าติดไม่สมบูรณ์ เพราะว่าอากาศแล้งช่วง50 กว่าวันแรก แต่หลังจากนั้น ฝนตกมาตลอด ก็ทำให้มีการ ขยายเม็ดเพิ่มแป้ง ได้ดีนะครับ ลองเดินดูทั่วๆแปลงนะครับ แต่ขนาดฝักก็ ไม่ใหญ่ไม่โตไปกว่าเดิมนะครับก็อยู่ระดับประมาณนี้เอง ซึ่งปกตินะครับถ้าฝนดี NK 6253 นี่ให้ผลผลิตค่อนข้างจะ ดีมากเลยนะครับนี่ขนาดต้นห่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้เอง เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรอย หนอนแทะนะครับ ยิ่งฝนแรงก็ยิ่งเจอหนอนนะครับ นี่คือการติดไม่ดีนะครับไม่ใช่รอยหนอนนะครับติดไม่สมบูรณ์ มีเมล็ดไม่ครบแถวนะครับ ก็มีปัญหาด้วยนะครับก็คือ โดนฝนหนักแล้วก็ ในเมื่อฝักไม่สมบูรณ์นะครับแล้วมาโดนฝนหนัก เมล็ดก็จะฝ่อๆเป็นลา ไม่สวยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ทั้งแปลงเลยนะครับ นี่ ฝักนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดูข้างนอกดูสวยนะครับ ลองปอกดู ก็จะมี รอยที่ ผสม เพื่อติดเมล็ดไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ ฝักโดยทั่วไปทั้งแปลงก็จะอยู่ระดับนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่จะพยายามมองดู ฝักที่ติดไม่สมบูรณ์นะครับ ว่าเขาจะให้เมล็ดลึกหรือเปล่านะครับเพราะว่า ข้าวโพดนะครับ ต้องการน้ำในช่วงที่สำคัญที่สุดที่ต้องการน้ำก็คือช่วงอายุประมาณ40วันถึง70วันก็คือระยะ1เดือนนะครับ ช่วงนั้น เป็นข้าวโพด ต้นข้าวโพดต้องการน้ำมากที่สุดเลยนะครับเพื่อติดเมล็ดแล้วก็สร้างเมล็ด สร้างแป้งนะครับ ติดไม่ให้สมบูรณ์นะครับ แต่อย่างนี้ก็ ถือว่า น่าจะพอมีกำไรบ้างนะครับไม่มากก็น้อย นี่นะเป็น ข้าวโพดที่โดนแล้งจัดแล้วก็มาโดนฝนจัดนะครับ ช่วงแล้งนะครับยังไง เรื่องหนอนนี่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยถ้าเจอสภาพอากาศที่แล้งเนี่ยนะครับ ยังไงหนอนก็ต้องมีมากวนแน่นอนครับ แต่ถ้ามีฝนบ้างอะไรบ้าง ก็ยังได้ ชะล้างไข่หนอนออกนะครับ เดี๋ยวจะลองดูฝักนี้อีกสักฝักนะครับว่าเมล็ดลึกหรือเปล่า นี่นะฝักก็อยู่แค่ประมาณนี้เอง เพราะแรงมากนะครับแรงมากๆแต่ก็ยังติดสุดดีนะครับ เมล็ดก็ถือว่า ความลึกปกตินะครับ นี่ก็จะให้เราพอสังเกตได้แล้วนะครับว่าการทำข้าวโพดนะครับถ้า ฝนแล้ง ช่วงตั้งแต่หยอดจนอายุประมาณ 40-50 วันเนี่ยนะครับ การติดเมล็ดก็จะไม่สมบูรณ์ ก็คือจะเป็นข้าวโพดฟันหลอ แต่ถ้าฝนตกมาหลังจาก 50 วันไปแล้ว เมล็ดก็จะลึกดี สมบูรณ์ปกตินะครับ แต่ถ้าข้าวโพดที่ฝนดี ตั้งแต่หยอดจนถึงอายุประมาณ 50 กว่าวัน การติดเมล็ดจะดี หลังจากนั้นถ้าฝนทิ้งไป เมล็ดก็จะตื้นแล้วก็สั้นนะครับ เพราะนั้นช่วงที่ข้าวโพดเราต้องการน้ำมากที่สุดก็อยู่ที่อายุ 40 ถึง 70 วันนะครับ จะทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ